วันที่ 29 ตุลาคม 2566 เทศบาลเมืองเดชอุดม โดยนายวุฒินันท์เทียมสุวรรณ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเดชอุดม นายณัฐพงษ์สมศักดิ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเดชอุดม พันตำรวจเอกอโนไทยจินดามณี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเดชอุดม แม่ตุ้ยพัชระเตชะตานนท์ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเดชอุดม รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเดชอุดม นายพิษณุพงษ์ลิ้มวงทอง รองนายกเทศมนตรีเมืองเดชอุดม ร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ณ บริเวณหน้าพระพุทธรัตนมุนีศรีเมืองเดช วัดแสงเกษม โดยมีพระรัตโนภาสวิมล ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเจ้าอาวาสวัดแสงเกษม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ส่วนในช่วงค่ำมีการแสดงโปงลางของโรงเรียนเดชอุดม การแสดงของชมรมลีลาศอำเภอเดชอุดม นายวุฒินันท์เทียมสุวรรณ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเดชอุดม พร้อมด้วยหน่วยงานราชการต่างๆ ร่วมจุดประทีปไหลเรือไฟ การประกวดกระทงสวยงามของแต่ละคุ้มแต่ละชุมชน ในเขตอำเภอเดชอุดม การประกวดสาวงามนางนพมาศประจำปี 2566 เทศบาลเมืองเดชอุดมได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี โดยเฉพาะปีนี้พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ทั้งมาเชียร์สาวงาม และร่วมลอยกระทง พร้อมด้วยการรักษาความสงบเรียบร้อยการสัญจรไปมาภายในงานอย่างเข้มงวด
เทศบาลเมืองเดชอุดมจัดงานประเพณีลอยกระทงในวันออกพรรษาทุกปี สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอดีตกาล โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรักษา สืบทอดอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น 2. เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว 3. เพื่อปลูกฝังจิตสำนึก ให้เด็ก เยาวชนและประชาชน เกิดความรักความสามัคคี เรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างสันติและสมานฉันท์ 4. เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชน รู้ถึงคุณค่าของน้ำหรือแม่น้ำลำคลอง กิจกรรมที่จัดในวันนี้มีดังนี้ คือ ตักบาตรเทโวโรหณะ จุดประทีปไหลเรือไฟ จัดนิทรรศการลอยกระทง ประกวดนาง นพมาศและการแสดงกระทงขนาดใหญ่ของชุมชน เทศบาลเมืองเดชอุดมได้รับความร่วมมือและ ความอนุเคราะห์ การจัดงานในครั้งนี้